BP CHANNEL ครับก็ เรียกตัวประกาศกันไปเรียบร้อยแล้วนะ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ชุดที่จะคัดเลือกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ เจอกับไต้หวันนะ ทั้งเหย้าและเยือนนะ เล่นเหย้าก่อนวันที่ เก้า ตุลาคมนะครับ ที่ราชมังคลานะ เราเจอกับ ไทเปนะไชนีสไทเปหรือไต้หวันเนี่ยแหละนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ไปเยือนเขาบ้างวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ เวลา ห้าโมงครึ่งบ้านเรานะ ก็สองเกมนี้จะเป็นเกมที่ตัดสินชะตาของทีมช้างศึกอย่างแท้จริงครับ คือโจทย์ของเราคือไม่ต้องคิดอะไรมาก เดินหน้าบุกเพื่อจะเอาประตู และเพื่อจะคว้าชัยชนะเก็บหกคะแนนเต็มอย่างเดียว ถ้าเป็นอื่นบอกเลยว่าอำลาแล้วเอเชียนคัพนะครับ การเรียกตัวครั้งนี้โดยภาพรวมนะ ผมถือว่าน่ารักน่าลุ้นพอใช้ได้เลยคราวนี้นะครับ ลบเสียงกระแสวิจารณ์ไป ได้พอสมควรเลยเดียวนะ ประตูก็เหมือนเดิมครับ ปฏิวัติคำไหม สรานนท์อนุอินทร์ กำพลปฐมกกุล ยังเป็นสามคนที่ ตัวอิชิเขาไว้ใจอย่างเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง กองหลังนะครับ สุพนันท์บุรีรัตน์นะครับ นิโคลัสมิเกลสันนะ สุพันธ์ทองสง ณัฐพงษ์สายยานะครับ นี่อายุสามสิบสามแต่เล่นดีเหลือเกินคิงครับนะเป็นตัวเก่าตัวเดียวที่อยู่ สลิงคานพงสุภะเจ้าเหน่งนะครับ โจทานเข็มดี comeback กลับมาแล้วร่างกายจะยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าน่าจะมามาช่วยในเกมรับได้พอสมควรเลยอภิสิทธิ์โสดาจากราชบุรีแล้วก็ เจ้าพีสลักไหนประโคนนะครับกองหลังเนี่ย ทุกคนโอเคหมดนะสิ่งที่ดีเยี่ยมเลยก็คือการที่นิโคลัสจะโยกกลับไปเล่นทางขวา เหมือนเดิมตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดเพราะว่ามันมีเจ้าพีสลักเข้ามาเล่นทางซ้ายนะตรงนี้จะทำให้ประสิทธิภาพเกมลุกนะครับของเราดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่ที่น่าห่วงคือในส่วนของตัว อ ของเซนเตอร์นะครับซึ่งเซนเตอร์ผมมองว่าอิชิคงจะเลือกใช้งานณัฐพงศ์ซึ่งรูปร่างสูงใหญ่เล่นได้ดีต่อเนื่องมาจากคิงคัพนะครับแต่คนที่มาคู่เขาล่ะถ้าเป็นสุพรรณทองสงน่าห่วงนะสุพรรณนี่ไม่ได้มีเกมเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสำรองมากกว่าในทีมแข้งเทพนะฮะความจริงเรียกพันไสมิบูลมาน่าจะดูดีกว่าแต่ก็โอเคแล้วแต่โค้ชเขาถนัดใช้ใครอย่างไรกองกลางมีเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่า นักเตะอย่างเจ้านิวฉ่ำพีรดล ฉ่ำรัศมีเนี่ย ซึ่งติดทีมชาติตลอดเลยนะครับของชีเนี่ยคราวนี้ไม่มีชื่อครับ ไม่มีชื่อในรอบเป็นเป็นเป็นปีสองปีเนี่ยไม่มีนะเนื่องจากว่า เขาบอกว่าจริงๆอ่ะ อิชิก็อยากใช้เหมือนเดิมแหละแต่ว่า พีรดลซึ่งโชว์ฟอร์มได้ใช้ได้นะในคิงคัพเนี่ย เขาได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงครับร่างกายไม่สมบูรณ์เลยขอถอนไปนะแต่ก็ยังโอเคตัวที่เหลือนะอย่างวีเทพป้องพันเตอร์กลับมานะครับอันนี้ตำแหน่งใกล้เคียงกับ พีรดลนะครับแล้วก็พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับอย่างนี้แล้วก็มีธิพันธ์พ่วงจันทร์ด้วยนะอันนี้เป็นพวกกลางรับที่มีประสิทธิภาพสิ้นนะแทนได้นะครับ ที่เหลือก็มีกัปตันเจชนาธิปสงกระสินครับวันนี้ต้องถึงเป็นเดอะแบกของทั้งสโมสร บี จี และทีมชาติอยู่แล้วนะวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนี่ตัวขาประจำนะครับจากท่าเรือนะครับเบนจามินเจมส์เดวิสคนนี้นะครับรอดจากการบาดเจ็บบุดหวิดนะแล้วก็มาติดทีมชาติก็ถือเป็นคนที่เล่นได้ดีนะครับในทีมของจีจี ที่ เซอร์ไพรส์นะครับติดเข้ามาในครั้งนี้ก็คือเสกสรรราตรีนะครับนักเตะของระยอง เอฟ ซี ซึ่งโชว์ฟอร์มดีเหลือเกินกัปตันก๊อฟเนี่ยในทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ยังไงมีชื่อเข้ามาผมก็ไม่เห็นค้านนะถือว่าดีเดียวนะครับแล้วเช็คสุภโชคสารชาตินะครับอันนี้ก็เหมาะสมอีกคนหนึ่งนะครับที่ตกเป็นเป้าวิจารณ์ของแฟนบอลก็คือเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรซึ่ง ยังฟอร์มไม่สุดฟอร์มไม่ดียังไม่เข้าตานะครับอาจจะมีคนอื่นที่ดีกว่าในสายตาของคนดูนะครับก็เลยโดนวิพากษ์วิจารณ์หน่อยอย่างไรก็ตามนะครับก็เชื่อว่ายีจิคงมีวิธีที่จะใช้งานเจริญศักดิ์ว่าจะเป็นอาวุธที่เป็นทีเด็ดของเขานะครับกองหน้านะครับก็มีเหมือนเดิมนะครับจามสุภชัยใจเด็ดนะธีรศักดิ์เผยพิมายเจ้าต้นท่าเรือนะครับแล้วก็ปรเมศอาจวิไลเจ้าฟ้องนะซึ่งถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีโอกาสเล่นตัวจริงในทีมในญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ เป็นตัวหลักของอิชิมาตลอดกองหน้านี่ผมโอเคนะแต่ว่าเสียดายนิดเดียวครับก็เสียดายในส่วนของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาซึ่งร่างกายสมบูรณ์เกินร้อยอ่ะตอนนี้เล่นได้เต็มแมตช์ทุกเกมนะผมเชื่อว่าเกมที่เจอกับไต้หวันเนี่ยถ้าเรามีนักเตะสเปคอย่างมุ้ยนะถึงแม้จะอายุมากปล่อยลงไปเล่นครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทียังไงยังไงก็น่าจะมีประโยชน์เวลาเกมตื้อๆนะนักเตะเก๋าประเภทนี้อายุเป็นเพียงตัวเลขนี้ครับ ดูอย่าง สุรชาติสายพิมพ์ของ บี จี ใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยโหอายุสามสิบเก้าแต่เล่นให้กับ บี จี นี่ลงมาสองนัดสามประตูเพราะนั้นอย่าดูถูกพวกเสือเฒ่าเหล่านี้นะมีทีเด็ดเสมอยามที่คุณคิดอะไรไม่ออกบอกเขาได้อ้าวรอลุ้นทีมชาติไทยครับมาดามแป้งบอกแล้วว่าถ้าสองนัดไม่ได้หกแต้มต้องมีคนรับผิดชอบก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะรอลุ้นรอเชียร์ครับเก้าตุลาและสิบสี่ตุลานี้ครับ